เดี๋ยวทุกๆคนจะได้เห็นนะครับว่าวันนี้เซคิโอรามอสพัทลุงเล่นยังไงสไตล์การเล่นของดุดันขนาดไหน เดี๋ยวไปดู
เอาครับไหลมาสวยเลยครับระวังด้วย
เค รามอส
ได้เลยแล้วถูกต้องอยู่แล้วครับมีแบบดี ได้อยู่ยังได้อยู่ครับ อ่าจริงนะลูกนี้ติดครับต้อง รามอสยังไงรามอสรามอสพักอก
เย้เจ
ส่งแม่ส่งแม่ เอาเพิ่มเพิ่ม ครับผม เปิดมุมไป ประตูครับ เรียบร้อยโอ้ ลามอส โอ้โหแต่มุมครับแต่มุมแต่มุมพุ่งไกลมาแล้วสวยเลยครับรามอส มาพักอกส่งกระโดดมาโอ้โห แม่งเช็ดกลับหลัง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง โอ้โห โอ้โหนี่นะ น้อยกว่า
ยังไม่เหนื่อยเลยครับยังเล่นอีกเยอะ สุดท้ายนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ElClasico สัปดาห์นี้จะจบลงแบบไหนปิดฉากเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนไปติดตามกันได้ที่ Laliga Plus ครับ